เดี๋ยวเช็ดให้กันแน่สู
ย่าย่าจะทำอะไรให้กินไม่รู้อ้าวของหนูคนละอันนะลูกนะเนี่ย เฮ้ยนะมัดเนี่ยทำอะไรก็ต้องทำสองอันที เนี่ยเห็นไหมต้องกินเองนะคะ
โอ้ยเอ
โตขึ้นหนูจะได้กินข้าวเป็นเออเอาเลยค่ะลุยเลยค่ะ
อ เอ อโว้ย เช็ดดีไหมเธอ
สายลุยค่ะเช็ดเองค่ะเช็ดเองเอาทิชชู่มาเช็ดค่ะเออเอาไว้เหมือนเก่าแล้วไปแต่ย้ายกินนั่น กินร้านกินว่าเหมือนกับมันย้ายกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาเสียบได้บ่ลูกเอ้ยเสียบบ่ได้บ่ คุ้มเสียบลูกชิ้นดินั่น
ใช่
เสียบเสียบได้ไหม
เทียบเทียบ
โอ้กูอยาก
เสียบ
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เอาให้คนนี้ให้คนนี้ก่อนนะ
เทียบหน่อยเทียบหน่อย
จ้าจ้าเฉียบหน่อยเฉียบหน่อย
ไม่นะก่อยเบิดคำ กินข้าวสองคนเลยประจวนหาคำคนน่ะ
อ่ะค่อยกินนะคะค่อยๆกินโอ้ยเอาครั้งหมกเลยเหรอ
เปียเห็นว่ากับพุ่งแก้ม
เอา <laughs> เออทั้งนั้นก็พอทั้งนั้นใส่ดุงดู อืมอืม กินเลย
กินกินเออกิน
เออ
กินกิน
<laughs> เดี๋ยวยายกลับกล้องหน้าก่อน เอ้ยคุณยายเดี๋ยวกินข้าวกับเด็กๆก่อน
นี่ลงไปด้วย
มายายหนูมา หนูมาลองกินตับหุ้งแม่เสียบดิ
จัดการกินได้
เออแซ่บอร่อยจังนะแซ่บนะแม่นะ
แม่นะ
แม่หนาแม่หนา แซ่บนะแม่นะเออ คุณอ่ะ
ใครใส่
ป้าตำบักฮุง
ไปกินตำหุ้ง
มีคนพักเกษตรผุนเอฟมาคอยเห็นเจ้าเด้ขอยได้สั่ง คอยบ่มีหมูกิน ไม่ไม่ได้ไปอยู่ในเฮียนนอนจากตื่นก่อนพะนะ
นี่เด็กแล้วบอกกินน้ำ นี่เด็กก็บอกกินน้ำสิ
บ่
นี่แต่ไม่กินตามหุ้งกันนี่
กินแตะไข่กับชมพู่หนดทั้งตัว เปิดยากเถอะละ
ต้องมัดจังไหนดอกมัดดี
เนาะมัดดี
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจังเลยจังมาเอ้า อัน สร้างนี่ยังเจ้ากับแม่หน่อยไหมเท่ถิ่มเราหน่อยไหม
ยัง
แต่
ไม่บี
<laughs>
เท่ถิ่มเลยโอ้สร้างนี่ยังเจ้ากับแม่
เอา
เอานางกินนะแม่
ขอ
อือฮึ
เอา
จ้าเออขอบคุณค่ะ
เจ้าไปเฮ็ดหยังล่ะแม่
เขาจะใส่เส้นบ่เออใส่เส้นว้ายกินเป็นบ่จ้ะวะเดี๋ยวย้ายเอาเส้นใส่ให้
อู้ ว้า
นี่ไงนี่ไงลูกนี่ไง
คือเก่งแต่วะ
นั่นยิบกินเส้นมันน่ะ
เออนะเอาหยิบเลยค่ะลุยเลยค่ะกินเองเลยค่ะเอออย่างนี้แหละเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ต้องกินเอง ที่เหลือยายจะเป็นคนเช็ดเองนะคะ อ่าขอให้หนูลุยเลยแล้วหนูยายจะอาบน้ำให้นะคะ
เอ้ย
โอเคไหมคะ
กินตำบักหุ่ง
กินกินคือเขากินเนี่ยเขาอยู่ในโทรศัพท์เหมือนเนี่ย อันยำผักกับยำ
กวมกวม
อืม
ยังไงเจ็บปากเจ็บคอ
กินเป็นนั่นนั่นเลย
เขากินอิ่มก่อนเขายังกินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> แม่จ๋าซิมมึงแน่
อีแม่ก็ได้ผู้นั้นเป็นผู้ขอจะของสูตรจานมาหาผู้นี้เนาะ
เอาสิ
สายตาเขาเหี่ยงมาก
เออใครเป็นคนสูตร
เอาแล้วสูตรไม่เองติ
สูตรไปเอง
ติ
เดี๋ยวน้ำแบ่งให้กันนี่นะ อันใดเขาก็เป็นมัดหัวมัดสยาเอ้ย
เกี่ยงตาแล้ว
อีละอีละก้อนสิกินขอดาวให้ยายเนี่ย
ดอกแม่
<laughs> ดาวแม่ เป็นไหนรู้เจ้าดาวแม่
ดาวแม่ดาวแม่ เห็นบ่